วันนี้มีส่งมอบรถนะครับ BMW X สาม M Sport คันนี้สวยมากๆเลยสีเดิมทั้งคัน ที่เป็นเกียรติมากๆเลยเจ้าของรถคันนี้ที่ตัดสินใจมาซื้อ เพราะว่าเลือกมาหลายที่แล้วแล้วดูแล้วว่าคันนี้สีเดิมแน่ทั้งคัน เป็นคนละเอียดมากๆ เพราะทำธุรกิจสำนักแต่งรถ Supercar ขนลุกโอ้ยขนลุกจริงๆเพราะว่าปลื้มจริงๆนะครับเพราะเจ้าของเนี่ยทำธุรกิจเป็น Garage สำนักแต่งรถ performance และความสวยงาม ซึ่งมีเฉพาะกลุ่มรถ Supercar ทั้งนั้นเลยนี่ขนลุกอีกแล้ว บอกชื่อบอกไม่บอกดีกว่าเขาไม่อยากให้บอก ใหญ่มากๆพื้นที่กว่าสามไร่โอ้ใหญ่จริงๆอยู่ในเมืองเลยนะครับก็เดี๋ยวเขาไม่สะดวกมารับรถนะครับเพราะว่าธุรกิจเขาค่อนข้างยุ่งก็เอารถสไลด์ที่ Garage เขาเองนะครับมาสไลด์รถกลับที่ Garage แล้วก็เดี๋ยวเราเอารถไปขึ้นรถสไลด์กัน ขึ้นรถสไลด์เรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมไปส่งรถกันซึ่งลูกค้าเนี่ยอยู่ในกรุงเทพนี่เองนะครับอยู่ในเมือง ไปแล้ว คันนี้สวยจริงๆ ขอบคุณครับพี่ บ๊ายบาย ไปแล้ว สุดสวยสุดหล่อคันนี้ต้องหล่อมากๆ